ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทุเรียนเนาะค่ะ ทุเรียนป่าที่สั่งมา เพาะได้อาทิตย์หนึ่งพอดี มาเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิงอกหรือยัง โอ้ อันนี้กำลังงอกเนาะค่ะ กำลังงอก ตัวนี้ยังไม่งอก อันนี้ก็กำลังงอก ตัวนี้ยังน่าจะใกล้แล้ว ตัวนี้งอกแล้ว อันนี้ก็งอกแล้วนะ อ๋อ นึกว่าสิงอกตรงมุมนี้ มันมางอกตรงกลางเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้มันแตกออกเนาะค่ะ น่าจะเป็นราก บ่แม่นยอดหรอกมั้ง กลมๆ ใหญ่ๆ น่าจะกำลังปิ่มๆ ตัวนี้ยังไม่งอก อันนี้สั่งมา 2 โลเนาะค่ะ สั่งมา 2 โล บ่มีแนวเพาะใส่ก็เลยเอากล่องโฟมมาเพาะใส่ โอ้ อันนี้กำลังออก ออกนิดนึง ปิ่มๆ อันนี้ก็ปิ่มๆ กำลังออก หาเบิ่งรังนี่บัด อ๋อ อันนี้ยาวแล้วนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็สิได้ย้ายลงถุงเนาะค่ะ ไปซำไว้ นี่ อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะค่ะ หลังจากที่ได้รับอันนี้มา อันนี้งอกแล้ว โอ้ อันนี้สองฮาก อันนี้ก่อนที่สิเพาะบ่ได้แช่น้ำยา บ่ได้แช่น้ำเด้อค่ะ คือ เอาลงเพาะใส่กากมะพร้าวจั่งซี้เลย คือใยบักกากมะพร้าวแนวเนี่ย เอาไปแช่น้ำเนาะ เอาไปแช่น้ำ โอ้ อันนี้ยาวแล้ว เอาไปแช่น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งราก แล้วก็เอานี้ลงเพาะเลยค่ะ เอาวางๆ เรียงๆ เรียงกันเลยค่ะ โอ้ นี่ บ่ต้องไปแช่ บ่ต้องไปแช่น้ำ บ่ต้องไปแช่น้ำยาเร่งรากเนาะค่ะ บ่ต้องเลย แค่เอาใยบักพร้าวตัวนี้แช่น้ำ แล้วก็เทน้ำยาเร่งรากผสมลงไป แค่นั้นค่ะ แล้วก็เพาะไว้มันก็สิออกของมันเอง โอ้ อันนี้ออกแล้ว อันนี้ไว้ อันนี้หน้าใบกับใบก็สิออกมั้งนี่ อันนี้ฮาก อันนี้ยอด อันนี้บ่ทันได้ออก อันนี้ออกแล้วปริมๆ ไว้อีกจักมื้อหนึ่ง สองมื้อ น่าสิพอดี ย้ายลงถุงซ้ำได้ โอเค รู้เรื่อง อันนี้กะแม่นหยังนี่ แม่นฮากหรือแม่นหยัง บ่แม่น เบิดแค่นี้ค่ะ ส่วนในที่ยาวประมาณนี้ ยาวออกมาสิแล้ว หนูก็สิเพาะเลย เพาะใส่ถุงไว้ ไว้จะเสียบขา ไว้จะเฮ็ดเป็นขา เสริมขาค่ะ